ในกลุ่มของส้มตำนะคะ ส้มตำทุกประเภท ส้มตำปูปลาร้านะคะ ส้มตำไทยไข่เค็มนะ กลุ่มเนี้ยก็ถ้าใครเป็นไตเสื่อมแล้วชอบนะคะ ชอบรสชาติเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ แซ่บๆเนี่ยอาจจะต้องลดปริมาณความแซ่บลงหน่อยนะคะ แล้วก็อย่ากินบ่อยเนี่ยกินถี่นะคะ ไม่งั้นเองเนี่ยโซเดียมสูงขึ้นมาแล้วแน่นหน้าอกเนี่ยอันนี้จะค่อนข้างที่จะดูแลรักษาลำบากนะคะ แล้วถ้าเกิดกินเนี่ยเทคนิคนะคะ ก็อาจจะไม่ต้องซดน้ำทั้งหมดนะคะ หรือไม่ต้องกินปูที่มีอยู่ทั้งหมดนี้นะ ก็เอาแค่แบบเส้นหรือว่าให้มันสัมผัสแค่ความแบบนิดๆหน่อยๆ อันนี้กินได้นะคะ แต่ว่าอยากกินแบบจริงจัง แล้วก็อยากกินแบบบ่อยๆเนาะในปริมาณที่มากก็จะปลอดภัยกับร่างกายเราด้วยสำหรับใครที่มีค่าไตต่ำกว่า 44 ก็ควรจะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้ดีนะคะ แล้วก็อยากที่จะแชร์เก็บไว้ยังไงก็กดไลค์นะคะ กดแชร์เก็บไว้หรือส่งไปให้เพื่อนดูได้เลยนะคะ สามารถที่จะแอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะคะ Line @gelsociety นะคะ Line @gelsociety ลินยังมีตัวเจลอีกมากมายนะคะ ที่จะช่วยฟื้นฟูดูแลสุขภาพของทุกท่านนะคะ มีทั้งหมด7สีด้วยกัน วันนี้พูดและแนะนำไปสำหรับคนที่มีภาวะไตเสื่อมเนี่ยก็จะมี2สีนะคะ ส่วนคนปกติที่อยากจะดูแลสายตา อยากที่จะดูแลเข่านะ หรืออยากที่จะเติมวิตามินนะคะ แล้วก็ต้านแก่อะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะคะ ยังไงแอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ วันนี้ลินก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ